รู้ไหมทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเลิกความฝันกับการทำธุรกิจเค้กก็เพราะต้องเจอกับการลงทุนไปหลายพันแล้วแต่ขายไม่ออกทำอยู่คนเดียวทำซ้ำๆแต่คุณภาพไม่เหมือนเดิมทำออกไปลูกค้าคอมเมนต์แย่ๆจนไม่กล้าทำต่อ ที่ต้องเจอแบบนี้ก็นั่นอาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีสูตรเค้กดีๆที่ทำแล้วลงตัว เรายังขาดทักษะในการแต่งเค้กสวยๆนี่พี่ปูมี สาม เคล็ดลับค่ะที่จะทำให้คุณอยู่รอดในการสร้างรายได้เสริมจากการทำเค้กอย่างแรกเลยก็คือเลือกการทำเนื้อเค้กฝึกทำเค้กที่เขาขายดีอยู่ตลอดกาลเช่นเมนูสตรอเบอรี่ shortcake ที่ขายดีทุกเทศกาลหรือ double chocolate cake ที่กำไรต่อชิ้นค่อนข้างสูง และที่ขาดไม่ได้เลยคือเค้กวันเกิดที่ราคาขายได้หลักพันอย่างที่สองที่เราต้องรู้คือเทคนิคการทำเค้กให้สวยและขายได้ เช่นเวลาที่เราจะทำเค้กครีมเนาะครีมก็ควรจะตั้งทรงเนาะไม่ย้วย ไม่เฉาแล้วก็ไม่เหี่ยว การแต่งหน้าสวยก็ทำให้เค้กขายดีได้นะคะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการถ่ายรูปให้น่าซื้อข้อสุดท้ายค่ะหลังจากทำเค้กเป็นแล้วเนี่ยเราต้องมีกลยุทธ์ในการขายค่ะ อย่างแรกเลยคือการตั้งราคาให้ได้กำไรดี ไม่ใช่ขายดีจนเจ๊ง เพราะตั้งราคาผิดไม่เหลือกำไร เรียนรู้การทำการตลาดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad การเขียนคอนเทนต์หรือการสร้างแบรนด์ ลองจินตนาการดูค่ะว่าคุณเรียนรู้ทั้งหมดนี้แบบที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง คุณจะประหยัดเวลาไปเท่าไหร่ มาค่ะ เริ่มต้นทำธุรกิจร้านเค้กให้สำเร็จตั้งแต่วันนี้ เรียนทำเค้ก เก้า รูปแบบเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้รับจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น สนใจเรียนทักไลน์ at ครูปู sugary.